มีหยังล่ะก็ทุกข์ยากอาชีพเลี้ยงควายนี่ล่ะ <laughs> บ่มีรายได้หยังล่ะเลี้ยงควายนี่ล่ะ
ว่าง่ายๆว่าเฮามีรายได้เฮาเลี้ยงควาย
แม่น
ถ้าบ่เลี้ยงควายจักสิหารายได้มาแต่ไสแม่นบ่ยาย
ไปแม่นตัวไปเฮ็ดเวียกก็บ่ได้เด้ย่างงอกๆแงกๆนำมันนี่ล่ะ
อาศัยย่างนำก้นเพิ่น
ย่างนำก้นเพิ่น
ครับ
ใครในอาหารเพิ่นก็บ่ได้ซื้อหม่องได้หลายก็พาไป
ครับ
พ้อกันอีกแล้วครับใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬพากินเที่ยวเล่น พาพี่พาน้องไปหาเลาะคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้เลาะไปที่บ้าน นูนสามัคคี หรือว่าบ้านคำแก้วเก่าล่ะพี่น้องตำบลคำแก้ว อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับ ไปเบิ่งสองตายายเลี้ยงควายพี่น้อง ว่าเพิ่นเลี้ยงกันแนวใด แบบใดน้อแต่ละปีขายได้น้อยได้หลายส่ำใดพี่น้อง เป็นแนวทางสำหรับผู้เฒ่าเด้อครับเกษียณอายุราชการแล้วบ่ฮู้ว่าสิไปไส แนะนำอาชีพในการเลี้ยงควายครับ ไปพี่น้องเข้าไปสอบถามเอาบรรยากาศกันครับยามแลงๆครับพี่น้องครับ
มื้อนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวยายหยังก็คือ
ยายคำภู
ยายคำพูครับไอ้ตู้บุญศรีบ่
แม่น
ตู้แสงก็ได้เห็น เอาตามาดึงแต่ละตัวให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนี่ยเอาตัวใดเนี่ย เอาตัวนี้ก่อนก็ได้นะ นี่ใกล้ๆผมเนี่ย แม่นี่เฮาได้มาจากไหนนี่โอ้สูงเลยตา
ดึงให้มันงาม
ไอ้ตาไปได้ควายมาทางไหนตา
งามตัวควายแมน
ยายมาผิดได้ยายก็มาใกล้ๆผู้เป็นไม้นำ <laughs> มื้อนี้ยายถือไม้พี่น้องตาเราบ่ได้ถือ
หัวกระยงก็ยง
หาเสียก เพิ่นนี่ประมาณ4 ปีได้บ่ตานี่ บ่มันจะบ่ได้จูงไปพุ่นบ่ตาจูงไปออกข้างนอกหมู่แต่ละโตแต่ละตัวไหมตา
จูงออกทางมันนั่นพี่
จูงออกพี่มันพี่น้องเพิ่นเบิ่งมันสิคือ
โยล่ะโยโยโย
จังสิโอเคอยู่ตานี่ โอ้ตัวนี้ใหญ่
โยล่ะ
ตัวใดที่ว่าสิปล่อยน่ะ แม่นี่เดี๋ยวผมขอเบิ่งก่อน โอ้
โยโย
103 140ได้นี่แม่140พี่น้องเอ้ยนี่กับลูกน้อยเพิ่นนี่บ่ที่ตัดผมให้เพิ่นนี่บ่
บ่
ลูกเพิ่นตัวใดที่ว่าหรือว่าขายแต่เพิ่นเพียวๆเลย ขายจะเพียวๆ ไอ้ <laughs> ยายเว้าให้ไม่ตาซะซั่นน่ะพี่น้องเพิ่นสิได้ยินได้ถ้าว่าอยู่ใกล้ๆกันเด้อ
ว้าย ขายเพียวๆละ120,000
ขายเพียวๆพี่น้อง120,000ยายแล้วว่าไอ้เบอร์โทรศัพท์ไอ้ยายบอกพี่น้องเพิ่นเนี่ย
บ่จื้อดอกอย่าถามเบอร์
เอาพี่น้องค่าเพิ่นได้โทรมาเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
<laughs> หั่นล่ะบ่จื้อ
เอาพี่น้องถ้า ในห้อยเบิ่ง YouTube อยู่หลังอนามัยเนาะ
แม่น
อยู่หลังอนามัยคำแก้วเนาะ
หลังโรงเรียน จ้า
อยู่แถวโรงเรียนแม่นบ่ครับอยู่ข้างหลังเด้อพี่น้องเอ้ย
จ้า
มาถามว่าตู้
หลังโรงเรียนนี่ล่ะมาโรงเรียนนี่
ครับมาโรงเรียนก็มาแวะเบิ่งอยู่นี่มีอยู่สองคอกเนาะ
แม่น
ครับ นี่ล่ะตัวเพิ่นสิปล่อยพี่น้องนี่ จูงเข้าอยู่นี่แหละ ซื้อมันว่าจังไดล่ะนี่ฮึ
อีไม่
จีไหม ได้ลูกแล้ว ได้ลูกนึงแล้วตอนนี้มีท้องมาครับนี่
มี
โอ้ใก
ผู้ละเดือน 2เดือน3
ล้สิออกแล้วพี่น้องสูงนี่ 138ไปหา140ครับนี่ผมเบิ่งนี่เครื่องไรผมเลยแม่นี่ ไอ้เบิ่งก้นเพิ่นเนี่ยให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนี่ยเกิดเพิ่นอยากซื้อไปเลี้ยงได้เนาะบ่มีตัวใดส่วนตัว
โยล่ะโย
โยโยโยลูกโยโย
โยล่ะโยโยโย
โอ้ก้นก็โอเคหางก็บ่ปานใดเนาะ ขาก็ใช้ได้อยู่ เอาตัวต่อมาบัดนี้ ตัวต่อมาบ่ได้ขายแต่ว่าเอาให้พี่น้องเบิ่ง เอาตัวใดก่อนบานผูกตัวใดล่ะ
เด้อีกอมฮะ
เออเอา
แก้ด้วยนี่
แก้ก่อนก็ได้ให้เพิ่นกินซะ กล้วยอ่างไงพี่น้องส่วนทางนี้ บ้านโน่นสามัคคีบ้านคำแก้วเขาเจ้าก็ห้องบ่คือมันติดกัน
มันติดกันตะกี้ก็เป็นบ้านเดียวหั่นล่ะ
แต่ก่อนบ้านเดียวกันเนาะ
แม่น
ครับ ตัวพ่อนี่เฮาไปซื้อน้ำยายมวยบ่
ยาย
ซื้อมา4เท่าไหร่ก็45,000มาเปลี่ยนใน
เป็น
เป็นพ่อพันธุ์อยู่นี่เนาะ ถ้าเฮาบ่เปลี่ยนนี่มันก็สิเอาจูงมาอีกได้บ่ตา
ไปล่ะไป
ตัวนี้ก็แค่138 135ไปหา140พี่น้องเอาจูงมาอีกเล็กน้อยตา ให้พี่น้องเบิ่งตอนนี้เพิ่นมีท้องว่าตัวนี้
ไปไป ออกแล้ว
ออกแล้วลูกเพิ่นตัวใดล่ะลูกเพิ่น
ลายๆหั่นล่ะ
โอ้ที่เฮาตัดผมนั่นบ่
แม่น
<laughs> เป็นจังได๋ก็ได้ไปตัด
ห้อยมันมีเหาเนาะ
โอ้มันเห่าหลาย
ตัดออกก็บ่มีเหาแล้วบัดนี้
เขาเอิ้นไส้อันนั้นไหมไส้อันบักเขียบเนาะใบบักเขียบรูปๆเขาจะว่าจังซั่นล่ะเห็นปศุสัตว์เพิ่นว่า
เทียบถูก็ได้อยู่ พายไปนำ
บ่
ยาปศุสัตว์ก็2 ขวดพุ่น
เป็นหยังเห่าก็ยังอยู่คือเก่า <laughs> ว่าสิตายมันหิว บาดเฮาใส่วิธีตัดขนอย่างเดียว โอ้
ตัดขนเอาซอกขีด บางแน่แหละไปนอนเบียดหมู่กับหมู่มาไต่มาหาหมู่อีก
โอ้ ครับครับ เป็นผู้บรรยายชาวบ้านพี่น้องเอ้ยขาเฮาปศุสัตว์เอาบ่อยู่ยาเนาะยาปศุสัตว์เอาบ่อยู่
<laughs>
เอาบักเขียบได้อยู่บ่บักเขียบ
ใบมะเขียบ
ขูอยู่เนาะครับเนาะ
แม่น
แต่ว่าทางที่ดีคือตัดขนมันเลย
ตัดขนมันบ่มีหม่องส้น
บ่มีหม่องส่วนเนี่ยพี่น้องตัวนี้นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวผมขีดให้พี่น้อง
<laughs>
นี่ครับเดี๋ยวผมตัดขนเลยใส่วิธีตัดขนเลยครับนี่
อุ่นรุนอยู่เลย อุ่นรุนเลย
อย่าจื้อบ่านี่
<laughs>
<laughs> เอาเดี๋ยวขอเบิ่งตัวต่อไป
ตัวต่อไปอีหวาพุ่นละ
ตัวต่อไป ปีนี้เฮาขายจักตัวละปีนี้
บ่ทันโอ้ยขายหลายตัวแล้ว11
ปีนี้แม่นบ่ครับ
ไปบัดนี้ไป
ถึง10ตัวบ่ตา ยาย
11 ตัว
ขายไปเลย11ตัว
แม่น
ป๊าโทบ่เห็นเงิน 300,000 400,000 แล้วบ่
บ่
ได้เท่าไหร่11ตัว
ได้วาง3นี่ล่ะ
300,000 กว่า
3 กว่านี่ล่ะ
โอ้ปาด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 เลี้ยงควายปีละ 300,000 พี่น้องเอ้ย คอกเดี๋ยวบ่ธรรมดาเอาเบิ่งตัวต่อไป มาเยี่ยมยามทำข่าวตาเรา โอ้พอได้ลืมตาอ้าปาก ครับ ตัวนี้อีกแม่หนึ่ง138ตอนนี้มีทองได้โดนมาได้แล้วครับนี่ ใกล้แล้วแม่นบ่ครับนี่โอ้ อันนี้แม่ที่3เนาะ
แม่น
แม่นี่เฮาปล่อยอยู่บ่นี่หรือบ่ปล่อย ปล่อยแต่แม่ก่อนหน้านั้นที่ว่าห้องไว้ 120,000 แม่นบ่ครับ โอ้อันนั้นก็แม่ม่านเนาะ ม่าน ตัวนี้มีลูกจักโตแล้วครับปีบัดนี้ มีลูกน้ำเฮาได้2ตัวแล้วบ่ครับ ตัวที่3ในท้องนี่แม่นบ่ครับนี่ พ่อทางไหนล่ะพ่อเพิ่น ของยายมวยบ่
มาน้ำ มาเซิงมาติบ่ซื้อมาเนาะ
โอ้อันนี้เฮาซื้อมาบ่ครับซื้อมาเข้าอันนี้แม่นบ่
แม่น
ซื้อหลายในตาซื้อตัวนี้มา
ซื้อ7-8 หมื่น
ตัวนี้ซื้อ 80,000 มาอยู่ดนมาได้แล้วครับนี่ 80,000 นี่ เดือน9เดือน10พุ่นน่ะ เดือน7เดือน8เดือนปีน้ำเฮานี่แม่นบ่ครับ
เดือน8น้ำเฮานี่ล่ะ
7 8 หมื่นว่าติ
โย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 อย่าติงอย่าติงล่ะอย่าติง้
โอ
โยโยโย
เพิ่นสิซื้อควายมีแต่ตัวใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องเอ้ย
โยโยโย
ตัวละ7-8 หมื่นซื้อมาไว้เนาะ
โย
เฮาหลักการซื้อมานี่เฮาเฮ็ดแนวใดเฮาเน้นตัวใหญ่ไว้ก่อนบ่หรือแนวใด หลักมันแม่นบ่ครับเอาตัวใหญ่ไว้
ตัวใหญ่ไปมันสิพาลูกพาเต้าไปตัวปีหน้า
โอ
<laughs> คัน้มีแต่กล้วยน้อยเขาก็คันมีแต่กล้วยน้อยเขาก็ไปบ่เป็น
หลักใหญ่แล้วว่าเอาตัว ครับครับครับโอ้
ต้องให้มีแม่โค่นใหญ่พาไปเป็นหัวหน้าจังได้
ครับ ของยายแล้วว่าต้องซื้อตัวใหญ่ๆไว้เนาะแพงก็ซื้อไว้แม่นบ่
แม่น
โอ้ บ่เล่นควายน้อยเล่นควายใหญ่ โอ้ครับครับครับ อันนี้แม่ที่3เนาะมีจักแม่ของเขาทั้งหมดตอนนี้
เท่านี้ล่ะ3แม่นี่ล่ะ
มี3แม่ โอ้แม่นางนี่ทับไปแม่นาง ตัวนึงทับแล้ว
จักสิติดบ่ดอกเขายังน้อยอยู่เนาะ
ตัวนี้ก็บ่แม่นได้ปีกว่าท่านบ่ยายนี่
นั่นละ แต่ว่าเซิงแล้วผัดสิติดบ่เจ้าว่าเนาะแนวมันบ่ทัน
ปี บ่มันยังน้อยอยู่เนาะปีกว่า
มันบ่นั้นมันน้อยอยู่ยายว่า
มันก็อยู่น้ำตัวผู้มันเห็นเป็นสัตว์มันก็ทับกันเลยเด้ควายเนาะ
เขาเอาตัวผู้มาไว้นี่มันก็พอเซิงมันก็สิเซิงไปเรื่อยๆ
อันนี้ก็ตัวแม่คือกันนั่นบ่นี่
เทิกตัวนี้
ตัวนี้เถิก บรรยากาศน้ำยามมื้อแลงพี่น้องเห็นบ่เนาะ มุดเข้าไปถ่ายก่อน ยายอันพี่น้องเพิ่นเบิ่ง YouTube ยายมีหยังสิเว้าให้พี่น้องเพิ่นฟังแหน่ ทั่วโลกเด้ยาย
ฮะ
ทั่วโลกเด้พี่น้องเพิ่นเบิ่งบ่ได้มีแต่คนไทยเด้
หัว
ยายมีหยังสิเว้าให้พี่น้องเพิ่นฟังแหน่
ก็บ่มีหยังล่ะก็ทุกข์ยากอาชีพเลี้ยงควายนี่ล่ะ <laughs> บ่มีรายได้หยังล่ะเลี้ยงควายนี่ล่ะ
เว้าง่ายๆว่าเฮามีรายได้เฮาเลี้ยงควาย
แม่น
ถ้าบ่เลี้ยงควายจักสิหารายได้มาแต่ไสแม่นบ่ยาย
ไปแม่นตัวไปเฮ็ดเวียกก็บ่ได้เด้ย่างงอกๆแงกๆนำมันนี่ล่ะ
อาศัยย่างนำก้นเพิ่น
ย่างนำก้นเพิ่น
ครับ
ใครในอาหารเพิ่นก็บ่ได้ซื้อหม้องได้หลายก็พาไป
ครับ
<laughs>
เราเฮาบ่ย้านนี่หญ้าขายหญ้าบ่ยาย
คันได้ ซื้อหัวอาหารก็ห้อยก็เอาแน่อยู่นั่นแหละ ยาฆ่าหญ้าก็เพิ่นฉีดเพิ่นก็ประกาศอยู่
ครับ
เฮาก็เว้นเอาแหละบัดนี้
อ๋อ เฮาก็เบิ่งเอาว่าเถาะ
แม่น
ครับ
เพิ่นฉีดท่งใดเพิ่นก็ประกาศใส่เครื่องเฮาก็เว้นบัดนี้
ครับ เขาว่ามันรู้ๆพุ่นเด้คันกินยา
ไว้บ่ว่าแหละตายทั้งแม่พุ่นแหล้วเผลอๆตายเด้
โอ้ปานนั้นบ่ตา คันว่ายาย
แม่บ่ตายก็จ่อยลงจ่อยลงแหละ
โอ
มั้นกินยาฆ่าหญ้า
เฟียงนี่เฮาอั่นได้มาแต่ไสนี่ของเฮาเองบ่หรือจั่งใด
หาแก้เอาน้ำนาน้ำทงหั่นละ
ของเขาเจ้าที่เขาเจ้าเอาถิ่มไว้นั่นแม่นบ่
ของเขาแน่ของเฮาแน่น้ำพี่น้องหั่นละขอน้ำพี่น้อง
ครับ บ่ต้องซื้อแม่นบ่นี่
บ่ได้ <laughs> บ่ได้ซื้อ
ครับ
เพราะว่ายายบ่ซื้อบ่อัดนะมันบ่มีเงิน
โอ้
คันเอาไปอัดก็เป็นหมื่นสองหมื่น
ยายระบายยายบ่มีเงินพี่น้องเราขายปีนี้ได้
เออ
300,000 ปีกายได้เท่าใดปีกายนี่
บ่แหละ อันเฮาอัดมาก็เสียเงินแม่นบ่เฮาบ่อัดเฮาแก่มาสิก็กินได้คือเก่าหั้นนะก็เลย้บ่ให้มันเสีย
โอ บ่ต้องเสียเงินยาก
บ่ให้มันเสียไปจั่งซั้นน่ะนะ
ครับครับครับ
ไปซื้อยากินตัวปวดหัวเข่า
<laughs> โอ้ยครับครับพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าว คนอีสานบ้านเฮาเลี้ยงควายเนาะ
แม่น
อยู่ได้เด้เนาะเลี้ยงควายนี่ผมว่าเนาะ
อยู่ได้อยู่มันยากนำเจ็บนำปวดไปพายหลังกอหลังกอง
ไปกันสองคนเลยบ่ทั้งตาทั้งยายเลยบ่ยามนั้น
แม่นไปทั้งสอง
ก็ชีวิตกันไปจั่งซั้นล่ะติ
<laughs>
<laughs> ตามภาษาผู้เฒ่า โอ้กับข้าวกับน้ำมาจั่งใดล่ะไปจั่งซั้น
ห้อยก็มีหยังก็ใส่ห่อข้าวพายไปละกินอา
หรือว่าอาหาร
หารใน
ตลาดนัด
บ่กินบ่กินเด้ออาหารนำเขาเฮ็ดหวานๆมันๆยายกินบ่เป็น
อาหาร บ่ โอ้เฮาก็มาเฮ็ดกินเองแม่นบ่ครับ
บ่มีหยังเฮาก็ตำแจ่วลวกผักนั่นแหละ
ครับโอ้
ปิ้งปลานั่นแหละปลาก็คันปลาเลี้ยงก็อีกละเกลือหัวอาหารเพิ่นว่า <laughs> แม่น
ครับ โอ้เป็นพิษเป็นภัยเด้เนาะ
เฮ็ดเวียกรับจ้างบ่ได้ก็ย่างก้นควายตัว
ครับครับครับ ก็คือว่าเฮาอั่นเฮ็ด
ย่างบ่ได้มื้อใดก็หยุดแหละ
บ่
แม่น
ว่าง่ายๆว่าเฮาอะจักสิหาเฮ็ดหยังเฮาก็เลี้ยงควายนี่ล่ะติ
แม่น
เพราะว่ามันดีกว่าอั่นไปรับจ้างเขาพู้นเด้
เออก็แม่นอยู่
ได้ปีละ 200,000 300,000จั่งซี้
<laughs>
เนาะ แต่ละปีได้เท่ากันบ่ตาหรือแล้วแต่ควายน้อยควายหลาย
จักแล้วแล้วแต่ปีมันแพงมันถูก
โอ้แล้วแต่ปีเนาะมันออกหลายแม่หลายลูกเขาก็ได้หลายเนาะ
หลายแม่เขาก็ได้หลาย
บัดนี้ขายควายนี่ส่วนใหญ่ขายแบบใดดีฮึ ขายเป็นโคมบ่ ขาย ครับ ควายแม่สิดีกว่าควายเถิกอยู่บ่หรือจั่งใด
ก็ดีกว่าตัวมันขี่หลายก้อนเนาะก็เถอะขี่ก้อนเดียวเด้
โอ้
ควายแม่เพิ่นได้ลูกได้เต้า
ก็ขายได้ราคาดีคือเป็นควายแม่ควายผู้ก็บ่ปานใดแม่นบ่ครับ
แม่น อันหัก
บัดนี้เฮาขายอันมีท้องกับขายมีลูกเนี่ยอันใดดีกว่ากันบัดนี้
แต่ว่าก็
ดีกว่าแม่นบ่ครับ โอ
แต่ว่าก็ให้มีพ่อพันธุ์ไว้แหล้วมันขึ้นมามันได้เซิง
้ ครับ แต่ว่าพ่อพันธุ์เฮาขาดบ่ได้อยู่แล้วแหละเนาะ
แม่น
บางทีเฮาจับสัตว์เพิ่นบ่ทันจังซี่เนาะ
แม่นบ่จักฮอดยามเลาสิขึ้นซ้ำ
เออนั่นแหล้วแต่ว่าคันนั้นนี่เพิ่นเป็นฮู้จักกันดมดากดมก้นกันโลดเด้บัดนี้เนาะ
<laughs>
คันมีตัวผู้นี่ ตัวผู้เราพี่น้องเราซื้อนำยายมวยยายมวยเด้เนาะ
แม่น
เออ 450,000 เอ้ย 45,000 ครับนี่
<laughs>
ครับคอกเพิ่นก็ข้างหลังนั่นแหละเนาะง่ายๆจังซั่นแหละเนาะ
แม่น
ขี่มันปีนี้ได้ขายหลายไหมเราขี่ควาย
ทันได้ขายปีนี้
บ่ส่วนใหญ่ขายหน้าใดส่วนใด
ขายแต่
ปีใหม่แล้วนี่บ่
แล้งพู้นแหละ
ขายดีไปดีเลยบ่ปีใหม่
ได้
บ่
ขายดีอยู่ปีนี้บ่ทันได้ขายดอกยายบ่ได้ตากดอกตุโลดเราตากไว้
ทันขายเลย โอ้
ยายบ่ตาก